คนจีนคนนั้นเนี่ยเขาอยู่ชั้นห้านะครับแล้วเขาอยู่ที่ห้องห้าหนึ่งหนึ่งครับแล้วน้องคนนี้เขาต้องไปทำความสะอาดที่ห้องนั้นครับ
เขาไปเคาะประตูแล้วเข้ามาแล้วเขาจะจะถามว่าอนามัยห้องบ่ต้องการทำทำความสะอาดบ่
เกี่ยวกับเรื่องคนจีนที่ติดโควิด สิบเก้า สองคนนั้นครับและมีน้องคนหนึ่งนะครับเป็นคนทำความสะอาดในห้องห้องนั้นครับแล้วมาเล่าให้ฟังครับ
อยู่ตึกบีว่าซั่นโอ้ยตกใจเลย
สบายดี สวัสดีครับ เขามาเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์เป็นยังไงแล้วเจอคนจีนสองคนนั้นเป็นยังไงแล้วทางการลาวเนี่ยได้จัดการยังไงบ้างผลจากคนจีนนะครับสองคนนั้นที่ลักลอบออกมาจากเมียนมาเข้ามาทางต้นเพิ่งนะฮะตรงบ่อเต้นเนี่ยก็คือได้นำโควิด สิบเก้า เข้ามาแล้วก็ได้มาพักอยู่สองคืนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ออกไปแล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องด้วยนี่ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองคนนะครับห้าคนเนี่ยเป็นคนลาวที่กำลังกักตัวอยู่และอีกสิบห้าคนเนี่ยเป็นคนในครอบครัวนะครับที่ใกล้ชิดแล้วก็น้องคนนี้แหละครับที่เป็นหนึ่งในนั้นได้ถ่ายคลิปและเล่าเรื่องราวมาให้เรานะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
สบายดีนะ ค่อยสิ ยีอยู่บ้านกิ่วสังหวานเมืองแบงแขวงอุดมไซเนาะแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ค่อยอาศัยอยู่บ่แตนนี่ค่อยมาเฮ็ดเวียกอยู่บ่แตนนี่เนาะ แล้วก็ได้ค่อยมาได้สองเดือนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกเพราะว่ามีโควิดเข้ามาเนาะ มีคนจีนสองคนเขาลักลอบเข้าเมืองเข้ามาจากเมียนมาแล้วเขาลักมาจากเมียนมามานะเนาะก็ผ่านบ่แก้วหรือว่าบ่นั่น ต้มพึ่งอยู่บ่แก้วนี่นะ เขาเจ้ามาแล้วก็เขาเจ้ามาได้มา มาที่แขวงหลวงน้ำทานี่น้ำทาแล้วก็ อ่ามาที่บ่เต็นนี่นะ เพื่อที่ว่าเขาเจ้าจะพาเอ่อจะจะลักลอบเข้าไปเอ่อไปจีนอีกแต่ว่าเขามาพักอยู่ อยู่เรือนพักของเขานี่ได้สองสองคืนสามมื้อนะ
เป็นคนจีนสองคนนะครับที่ผ่านมาทางช่องทางธรรมชาติโดยมีผู้ช่วยจากคนลาวคนหนึ่งเนี่ยได้นำพาเข้ามาตรงต้นเพิ่งนะฮะแล้วก็มาพักอยู่ที่ตรงแขวงบ่อแก้วเนี่ยแล้วก็กำลังจะเดินทางไปหลวงน้ำทาแล้วก็จะเดินทางกลับไปที่ประเทศจีนแล้วน้องคนนี้ก็เป็นคนแขวงอุดมไซครับแต่ว่าเขามาทำงานอยู่ที่บ่อเต้นเนี่ยนะครับ
ตอนเข้ามานั้นเข้ามาอยู่เรือนพักไคลีบ่อนหออนามัยเอ่อหรือว่าทำความสะอาดนี่เด้อ เขาเจ้ามา มาพักเสาอยู่เรือนพักไคลีของที่หออนามัยนี่นะแต่ว่าเขาเจ้าได้ไปเฮาเฮ็ดเวียกนี่นะมีมีสองมีสองมีสามตึกนะเฮาเฮ็ดนะเฮ็ดเฮ็ดเวียกสามตึกนะ มันจะมีตึกตึกเฮาอยู่นี่แดดตึกนี้มันมีสี่ชั้นแล้วก็ เฮาเฮ็ดสองตึกอยู่พุ่นสองตึกอยู่ สิบสิบสองชั้นนี่นะแล้วก็ตึก ตึกสองตึกอยู่พุ่นเลยจะมีสามสามชั้นที่เฮาอนามัยแต่ว่าตึกบีค่อยไป ติดอ่าไปอนามัยอยู่ตึกบีนะ อนามัยอยู่ตึกบีทำความสะอาดอยู่ตึกบีนะ
ก็คือน้องเขาเป็นพนักงานของโรงแรมนะครับ ซึ่งก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีประมาณ สองสาม ตึกนะฮะ ตึก A B อะไรเงี้ย ก็จะมีตึกที่ สิบสอง ชั้น แล้วก็ตึก สาม ชั้น สี่ ชั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็จะต้องมาทำความสะอาดนะฮะ
นะตึกบีอยู่ อยู่ห้องเอ่ออยู่ตึกบีชั้นห้าชั้นห้ามันจะมีคนจีนสองคนอันนั้นไปอยู่ อยู่ห้อง ห้าหนึ่งหนึ่งนะเบอร์ห้าหนึ่งหนึ่งนะว่า
แสดงว่าคนจีนคนนั้นเนี่ยเขาอยู่ชั้นห้านะครับ แล้วเขาอยู่ที่ห้อง ห้าหนึ่งหนึ่ง ครับ แล้วน้องคนนี้เขาต้องไปทำความสะอาดที่ห้องนั้นครับ
ตอนเข้ามานั้นก็ พวกเขาก็บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเขาเป็นพยาธินี่นะแต่ว่า ก็สงสัยอยู่สงสัยไปไปเคาะประตูนะเวลาเขาไปอนามัยห้อง ห้องเขาเจ้าหรือว่าแขกเนี่ยนะไปอนามัยแขกห้องแขกนะเขาไปเคาะประตูแล้วเข้ามาแล้วเขาจะจะถามว่าอนามัยห้องบ่ต้องการทำทำความสะอาดบ่แบบนี้นะแล้วก็แต่ว่าเว้าภาษาจีนให้น่ะ พูดภาษาจีนกับเขาเลย แต่ว่าสองคนนี้เขาก็จะแบบบ่บ่อนามัยแต่ว่าเครื่องอุปกรณ์อันเสื้อเอ่อผ้าห่มหรือว่าผ้าอาบน้ำเช็ดตัวนี่นะ อยู่ในห้องนั้นหมดเลยอยู่ในนั้นหมดเลยแล้วก็ พวกเขาสองคนไปเอาเครื่องมันอย่าง
น้องสองคนเนี่ยนะครับกับพี่สาวเขาเนี่ยก็เข้าไปเคาะประตูครับ เพื่อที่จะบอกเขาว่าทำความสะอาดไหม ให้อนามัยไหม นั่นคือทำความสะอาดห้องไหม ซึ่งคนจีนสองคนนั้นโชคดีมากๆเลยครับ คนจีนสองคนนั้นบอกว่าไม่ต้องทำความสะอาด เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้เข้าไปครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันมีห้องส่วนตัวเอาไว้เครื่องนะแล้วก็ ตอนนั้นแล้วก็ ก็เอาเครื่องไว้อยู่นั่นแล้วก็
คือทั้งผ้าห่มทั้งผ้าปูที่นอนทั้งผ้าเช็ดตัวเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนครับ เพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยน เขาก็เลยไม่ได้เปลี่ยน แต่เขาต้องเข้าไปในห้องนั้นก็คือเอาพวกสบู่หรือยาสระผมอะไรเนี่ยเอาเข้าไปไว้นะฮะ แต่ว่าห้องอันนั้นน่ะมันเป็นห้องที่แยกออกมาก็เลยเป็นความโชคดีนิดๆนะครับ
แต่ว่าสองคนนั้นบ่เฮาอนามัยเลย จนกลัวมือคืนอันขึ้นเขาเจ้าออกน่ะขึ้นขึ้นเขาเจ้าออกขึ้นขึ้นที่สามน่ะขึ้นที่สาม ขึ้นที่สามเขาออกเอ่อจะแม่นวันที่ ขึ้นวันที่สองแล้วมันมันเขาจะออกประมาณประมาณแปดโมงประมาณสองสองทุ่มนี่แหละ สองทุ่มนี่แหละ เขาจะออกไปแล้วแต่อันหัวหน้าของเขาเขาบอกเขาเอ่อ ทักทางวีเซ็ตวีเซ็ตคนจีนเขาจะเอิ้นว่าวีซี เขาจะทักมาเขาทักมาว่าเออไปทำโอเด้อ แล้วคอยกับเอื้อยแล้วหลานหลานสาวคนหนึ่งสามคนสามคนไปอนามัยห้องนะไปอนามัย ไปทำความสะอาดในห้องนั่นนะ
อือหือ คืนวันที่สามครับ วันที่สามเนี่ยคนจีนคนนี้ได้ออกไปครับ ออกไปตอนสองทุ่มนะฮะ แล้วก็หัวหน้าเขาครับ ก็เลยทัก message มาให้เขาให้ทำโอนะ ให้ไปทำห้องนั้นนะ ก็คือเขาก็ต้องกลับมาทำที่ห้องนั้นนะฮะ
ตื่นเช้ามาแล้วก็ วันที่สามเมื่อวันที่สามนะ เมื่อวันที่สามแล้วเขาเจ้าจะ มากักตัวพวกเขานะว่าเออมี คุณพบเอ่อคนติดเชื้อเอ่อโควิด สิบเก้า ในสองคนเป็นคนจีน ตอนไปอนามัยเอ่อว่าคืนนี้ก็ตอนไปอนามัยห้องนั้นสองคนนั้นบ่หาอนามัยแล้วก็พวกเขาก็คิดอ้าว อืมสองคนนั้นเป็นอย่างวะว่าบ่หาอนามัยบ่แม่นบ่แม่นเขาเป็นโควิดวะนี่ เอ้ยก็ว่าเออก็สงสัยอยู่ สงสัยอยู่ว่าซั่นแต่ว่า ตกมามื้อมื้อวันที่สามอ่ะ ก็แม่นแท้ แต่ว่าหัวหน้าก็ได้บ่ได้บอกนะมื้อวันที่สามนะบ่ได้บอกแต่ว่า มื้อวันที่สี่เดือนหนึ่งเอ่อเอ่อเดือนเดือนสิบสองวันที่หนึ่งนี่เนาะแล้วก็ไปไปแล้วไปกินข้าวไปไปไปกินข้าวตอนตอนคืนอันตอนประมาณห้าโมงแลงนี่นะ ตอนห้าโมงแลงไปกินข้าวแลงนี่ก็ หัวหน้าเคยบอกว่าเออสองคนคนจีนนะนะแม่นสองคนมามาอยู่ห้องห้าหนึ่งหนึ่งอยู่ตึกบีว่าซั่น โอ้ยตกใจเลย ค่อยหายตอนนั้นเลยตอนนั้น หายเลยแล้วเอ้ยแบบไปให้เฮ็ดหยังเออ ยานยานเป็นโควิดนี่นะ ยานเป็นโควิดเลยหายอยู่นั่นเลย
คือพอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเขาก็ออกไปเรียบร้อยแล้ว น้องสองคนนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วกลายเป็นว่าทางการเนี่ยได้จับตัวได้ พอจับตัวได้ปั๊บก็รีบทักรีบซัก แล้วก็รีบถามว่ามาจากที่ไหน แล้วก็สืบไปสืบมาจนกระทั่งรู้ว่ามาจากพักที่นี่ หัวหน้าก็ได้รับรายงานมาจากส่วนกลาง แล้วก็ได้โทรมาหาน้องคนนี้ แล้วบอกว่าได้ ใกล้ชิดกับสองคนนี้หรือเปล่า ใช่ ได้ทำความสะอาดที่ห้อง แล้วก็อยู่ห้องห้องห้าหนึ่งหนึ่ง นั่นก็คือสิ่งที่หัวหน้าบอกมาว่าสองคนนี้ติดโควิด สิบเก้า
ให้เฮ็ดหยังเออยานยานเป็นโควิดนี่นะ ยานเป็นโควิดเลยหายอยู่นั่นเลย แล้วก็ อีอีให้อีหัวนี่เลยมันก็ นั่นนั่นเลยนะยานเลย ยานสุดๆเลย ยานที่สุด จน กักตัวมื้อวันที่สามมามื้อวันที่สามนี่มื้อแต่ว่าเขาเจ้าก็ยังไม่ได้ปล่อยตัว
น้องเขาโดนกักตัวตั้งแต่เมื่อวันที่สามนะครับ แล้วก็ณวันนี้มันคือวันที่สิบหก ทั้งหมดเนี่ยสิบสามวันแล้วครับ จากตามข่าวเนี่ยก็เพิ่งออกมารอบแรกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับ น้องเขาโดนตรวจเชื้อทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นคือรอบแรก พรุ่งนี้เป็นวันที่สิบสี่ครับ พรุ่งนี้เป็นวันครบรอบวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เขาจะตรวจอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งดูจากตรงนี้แล้วก็ไม่น่าจะ ติดเชื้ออะไรนะฮะแล้วก็บอกออกมาว่าในส่วนของพนักงานก่อสร้างซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับนั่นคือผู้มีความเสี่ยงต่ำนะก็ได้ออกไปทำงานตั้งแต่เมื่อเมื่อ สองสาม วันแล้วอันนั้นก็โดนกักตัวเหมือนกันแต่กักตัวอยู่ประมาณสักสิบวันอะไรนะฮะแต่ว่าน้องคนนี้ทั้งครอบครัวรวมทั้งหมดยี่สิบกว่าคนเนี่ยเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงกำลังถูกกักตัวอยู่แล้วก็ครบสิบสามวันจะครบสิบสี่วันในวันพรุ่งนี้ นี่แหละครับผมกำลังจะบอกว่ามาตรการของสปป.ลาวเนี่ยเขาเข้มงวดเขาทันท่วงทีนะฮะถ้าเกิดว่าสองคนนั้นเนี่ย เป็นผู้ติดเชื้อแล้วเดินเพ่นพ่านแล้วก็ออกไปแล้วก็กลับออกไปได้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่รู้เลยว่า ตัวที่แพร่เชื้อเนี่ยไปไหนบ้างนะฮะแต่ตอนนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีครับซึ่งเป็นความโชคดีของน้องเขาที่เข้าไปอยากจะเข้าไปทำความสะอาดห้องแต่สองคนนั้นก็บอกว่าไม่ต้องเขาก็อยู่กันสองคืนสามวันโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนไม่ต้องเปลี่ยนถือว่าเป็นความโชคดีของ น้องเขาละกันไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องมานั่งรักษาตัวเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ และนี่แหละครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องควบคุมและเราทำไมต้องระวังกับโควิด สิบเก้า เนี่ยถ้าน้องเขาติดแล้วน้องเขากลับบ้านที่บ้านเขามีผู้เฒ่าผู้แก่มีพ่อมีแม่ เขาก็จะเป็นตัวนำเชื้อโรคพาไปที่บ้านอีกนั่นเองแล้วที่บ้านนั้นน่ะผู้เฒ่าผู้แก่ไปหาเพื่อนๆคนผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยแหละครับอัตราการเสี่ยงสูงที่จะเสียชีวิตค่อนข้างสูงมากๆลองย้อนกลับมาดูครับโชคดีที่สองคนนั้นไม่ต้องให้เข้าไปทำความสะอาด อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าสองคนนั้นอยากให้เข้ามาทำความสะอาด แล้วน้องใส่ หน้ากาก อนามัย แล้วเขาล้างมือตอนทำงานแล้วล้างมือตอนออกผมก็เชื่อว่าไม่ติดครับ ก็เพราะมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็คือที่อังกฤษเหมือนกันร้านกาแฟหนึ่ง ซึ่งคนติดเชื้อเนี่ยนั่งอยู่ตรงพัดลมนั่งอยู่ตรงช่องแอร์ มันทำให้ยี่สิบกว่าคนน่ะติดหมดเลยครับ แต่พนักงานเสิร์ฟสี่คนไม่ติดครับเพราะว่าพนักงานเสิร์ฟเนี่ยอยู่ในห้องแอร์เหมือนกันอยู่ในที่ที่เดียวกันเหมือนกันแต่พนักงานทั้งสี่คนนะถูกบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัย อันนี้แหละครับก็เลยอยากจะขอบคุณน้องนะครับน้องเขาได้ออกมาเล่าให้เราฟังแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังแล้วก็เรื่องราวอันนี้มันคงจะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วเราก็เลยอยากจะฝากบอกทุกคนนะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าตอนนี้มันก็โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันค่อนข้างเยอะที่รอบบ้านเรา สิ่งเดียวที่เราสามารถระวังได้ก็คือหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างอันนี้สำคัญครับ ก็เลย ฝากบอกกันนะครับ ถ้าคราวหน้าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะเอามาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ขอบคุณน้องเขาจริงๆครับ ขอบคุณมากครับที่มาเล่าให้ฟัง